กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer ที วี นั่นเองนะครับ อยู่กับผมพี่เช็คเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ใน map Rockfruit นะฮะ ตอนนี้เขาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับอัปเดตนี้จะมีอะไรใหม่ๆบ้างนะฮะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลย ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะ อ่ะ squidgame นะฮะ เป็นอัปเดตนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับ คือ พี่ว่าเพิ่มเข้ามาแบบ อืม ก็ไม่ได้อะไรมากมายเท่าไหร่นะ เพราะว่า หนึ่ง ของหายากแน่นอนครับ ในการอัปเดตแต่ละครั้งของ map Blox Fruits นี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะว่าเขาเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับ อ่ะ ตรงที่เพิ่มเข้ามาใหม่เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าด้านในจุด safe zone เลยนะครับ ตรงนี้จะเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นกงยูนะฮะเออมี Russian Roulette นะฮะที่เล่นกับกงยูนั่นเองใช้ ห้าร้อย เพชรนะในการเล่น ก็คือมีการกดยิงตัวเองกับกดยิงฝ่ายตรงข้าม ถ้าเรากดยิงตัวเองแล้วไม่โดน เราจะทำการ ยิงได้ครั้งต่อไปนั่นเอง แต่ถ้าเรายิงครั้งต่อไปนี่ ไม่ติด อีกฝั่งจะเป็นคนยิงเราแทนเห็นไหมอ่า ประมาณนี้ อันนี้เราผมก็จะเสีย ห้าร้อย เพชรไปนั่นเอง อ่า อ่ะแล้วเริ่มใหม่นะครับ ยิงตัวเอง กึก ยิงตัวเอง กึก อันที่สามยิงกงยู ปุ้ง อ่ะนี่ก็คือเราชนะเราก็จะได้ เออ ประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้เพชรในการเล่นเป็นมินิเกมเล็กๆนะฮะให้เล่นกันนั่นเอง แล้วก็ มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาต่อไปนะฮะก็จะเป็นไอ้เจ้าเกรแมนถือกระเป๋า <laughs> ที่จริงมันต้องเป็นกงยูนะ แต่มันเป็นเป็นเกรแมนได้ยังไง <laughs> นะฮะเป็นเกรแมนถือกระเป๋าอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตักกีนะฮะอยู่ตรงนี้ ก็คือการเล่นตักกีนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมินิเกมอีกหนึ่งอย่างที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้เล่นยังไงนะครับอ่ะ กดเข้าไปนะครับ ก็มีให้เลือกว่าเราจะเดิมพันเพชรเท่าไหร่ ก็จะมี หนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย อ่ะเลือกห้าร้อยไปนะครับ ตรงนี้เล่นง่ายๆเลยก็คือเราเลือกยังไงก็ได้ให้แต้มของเรา เอ่อเกินห้าหรือห้าก็คือได้ห้าแต้มหรือเกินห้าแต้มถึงจะนับว่าเราชนะอ่ะเดี๋ยวเราเอาใหม่นะครับเพชรเรามีเยอะอยู่แล้วไม่สนไม่ไม่ไม่ต้องกลัวไม่จะนั่นนะฮะอ่ะห้าอย่างเงี้ยอ่ะเราต้องเราก็ชนะไป อ่ะอย่างนี้เราชนะไปต้องชนะทั้งหมดสามครั้ง อ่ะเนี้ยเราผมแพ้ผมก็จะเสียห้าร้อยเพชรไป อ่ะเอาใหม่เอาใหม่มาดูเขาไม่ค่อยจะดีเลยห้านะครับอ่ะ สี่ <laughs> ก็ประมาณนี้อ่ะไม่เล่นแล้วกันนะฮะเล่นขำๆขำเล่นขำๆอ่ะ เป็นมินิเกมให้เล่นขำๆนั่นแหละ เออ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ อ่ะ ชนะไปผมก็ได้ห้าเพชร ห้าร้อยเพชรคืน เป็นเกาะ Island Event ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเจ้า อ่า บุคคลถือกระเป๋านะฮะ นี่น้องเขาเข้ามาฟาร์มในเซิร์ฟผมอยู่ เนี่ย ตรงเนี้ยก็จะเป็น อ่า เซลแมนนะฮะ ยืนตรงนี้ เจ้าเซลแมนก็จะ drop นะฮะ เป็น อ่า เป็นบัตร Squid Game นะฮะ ในบัตร Squid Game อ่า แบบนี้ บัตร Squid Squid Card โอ้ย ลิ้นจะพันเพลินเลยนักหนา นะฮะ ประมาณนี้ อ่ะ drop เป็นบัตร Squid Card มา ซึ่งบัตร Squid Card นะฮะ ก็ <laughs> ต้องกด trade มา เบื้องบัตร Squid Card นะครับ ก็จะเป็นบัตรที่เอาไว้เสกบอสนั่นเองนะครับ เออ เอาไว้เสกบอสตรงเกาะ Island บอสตรงนู้นก็จะมีบอสเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ส่วนด้านหลังเจ้าตึก อ่า ตึกจุด spawn เกาะแรกนะครับ ก็จะมีสไตล์ special ใหม่เช่นกันนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับก็จะมี Circle Mask ก็คือหน้ากากวงกลม หน้ากากเป็นรูปวงกลมอ่ะ หน้ากาก Squid Game อ่ะ หน้ากากวงกลม หน้ากากสามเหลี่ยม แล้วก็หน้ากากสี่เหลี่ยม อ่ะ แล้วก็เป็นหน้ากาก Leader Mask นะครับ ก็คือน่าจะ drop จากบอสอีเวนต์แหละนะครับ เจ้านี่นะครับ แล้วก็มีโกโกวานะครับ แล้วก็พร้อมเงิน สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้าน อ่า แล้วจะได้เป็น Squid Game มานะครับ อันนี้เป็นสไตล์ใหม่นะ อ่ะ เจ้าโกโกวาหาจากไหน โกโกวานะครับ หาจากดันนั่นเองนะครับ โกโกวาหาจากได้ในดัน เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ อ่ะ เปิดให้ดู ก็คือโอกาสแบบ rate หมามากคุณผู้ชม อ่ะ ดูนะฮะ โอกาส ศูนย์จุดเจ็ดห้า คุณผู้ชม
Yeah, boy.
แล้วก็โค้ดตรงนี้นะครับ เป็นของทำเลลี่นะ ตรงนี้เป็นของทำเลลี่กับโกโกวา ศูนย์จุดเจ็ดห้า กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ น้องๆคิดดูว่าเราจะได้กันง่ายๆไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือแบบเหมือนจะโกหกซะด้วยซ้ำ เออ นะ สุดๆ อ่ะ แล้วเจ้าเลลี่นะครับ ก็เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงเกาะแรกเลยนะครับ อยู่ด้านข้างๆ ตรงที่มีที่ขุดตรงนี้นะ เป็นซอสสไตล์นะฮะ ก็จะได้ที่ต้องทำเขานะ ก็ต้องมีโคโคล่านะครับ เป็นโค้ก เป็นโค้กโคโคล่า อ่ะผมไม่มี ไม่ได้ไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับ ก็หาจากไหนก็คือหาได้จากกล่องสุ่มนะครับ ที่อยู่ใน อาจุด safe zone เกาะแรกนั่นเองนะครับ นี่กล่องนี้เลย สุ่มนี้จะได้โค้กโคคาโคล่ามานะครับ อีกสองชิ้นนะฮะ อีกสองชิ้นที่ต้องหา ก็จะมีโค้ดนะฮะ ก็คือคือ drop จากในดันนั่นเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ Straw Hat ก็คือหมวกฟาง อันนี้ก็คงจะมีกันอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เงินอีก สองหมื่น ล้านบาทนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะได้เลลี่ไป ซึ่งดาบเลลี่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ มี skill ที่สามารถจะโจมตีได้รอบ map เลยนะครับหนึ่งเกาะอ่ะ เออ นะครับหนึ่งเกาะสามารถโจมตีได้หนึ่งเกาะเลยนะ พลังของเขาอ่ะ อืม แล้วก็จะมี ไอตัวเต้นๆนี่นะครับ เป็น เอ่อ อะไรนะ ตัว Squid Game มาเต้นๆอยู่ตรงเกาะแรกนะครับ เออ แล้วก็มีเกาะ อ่า เกาะ Squid Game ด้านหลังนะครับ เกาะ Squid Game ด้านหลัง มีอะไรเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะ ก็มันจะว่าเพิ่มเข้ามาเยอะไหม ก็เป็นมินิอัปเดตดีกว่านะครับ เป็นมินิอัปเดตดีกว่า นี่เกาะนี้เลยเกาะ Squid Game นะครับ เกาะ Squid Game ก็จะมี drop พวกหน้ากากต่างๆนะครับ ที่ สามารถหาได้นั่นเอง ก็แต่ละมุมแต่ละตัวนะครับ ก็จะ drop หน้ากากต่างกัน ตรงนี้ก็จะ drop หน้ากากสามเหลี่ยมนะครับ น้องๆก็มาฟาร์มตรงนี้กันได้นะ drop หน้ากากสามเหลี่ยม ตรงนี้ก็จะ drop หน้ากากสี่เหลี่ยมใช่ไหมมันรวมๆกันแล้วบอกว่าสี่เหลี่ยมอยู่ตัวเดียวเองคุณผู้ชมใช่ไหมวงกลม มีวงกลม อันนี้สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมีตัวเดียวเองอะเออ สี่เหลี่ยมมีตัวเดียวเองนะ แต่ละจุดสี่เหลี่ยมมีตัวเดียวไหมใช่ไหมอันนี้มีสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม หน้ากากสี่เหลี่ยม เออ หน้ากากสี่เหลี่ยมมีกองละตัวนะครับ หน้ากากสี่เหลี่ยมมีกองละตัวเอง อ่ะ เอาเป็นว่าหน้ากากนะฮะ ก็มาหาจากตรงนี้แล้วกันนะ เนี่ยหน้ากากเนี้ยนะ ก็จะมีสามแบบเช่นกัน ก็จะมีวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม เออ ก็มาหา drop จากเกาะนี้นะครับ เพื่อเอาไปทำโกโกวานั่นเอง Squid Game ที่เป็น special ใหม่เนาะ อืม อัปเดตนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย หายากอยู่นะ ของแต่ละชิ้นก็ อืม <laughs> รู้สึกว่าแต่ละอันนี่คือต้องหาแบบถวายชีวิตจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการลงดันเอ่ยนะฮะ อ่า ตีบอสเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปเสกบอสกันให้ดูดีกว่า เออ เราไปเสกบอสกันให้ดูดีกว่า ว่าบอสที่ออกมา มันจะหน้าตาเป็นอย่างไร ก็อย่างว่าแหละ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ บอสก็ใช้บัตร Squid Game ในการเสกขึ้นมาตรงนี้ พลังทำใหม่ก็คือน่าจะสุดสุดโหดน่าดูเลยนะฮะ อ่ะ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่เสกบอสนะ เปลี่ยนเป็น <laughs> เปลี่ยนเป็น อ่า สี่ห้าหกแล้วนะฮะ เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นอะไรนะ ซงจีฮุน อ่ะ เป็นพระเอกของเราแล้วนะครับ ตรงนี้ อ่ะ เราก็เอาบัตร Squid Game ออกมา บัตร Squid Game อยู่ไหน อ่ะ นี่ เอาออกมา เราก็จะเสกบอสได้ นี่ บอสก็จะเป็น น่าจะเป็น อ่า อะไรนะไอ้เจ้าไอ้เจ้าฟอนต์แมนเออนี่ไงเป็นฟอนต์แมนนะครับก็คือตัวนี้ก็จะ drop หน้ากากฟอนต์แมนนะเอาไว้ทำนั่นแหละเอาไว้ทำโกโกวา นะครับหน้ากากฟอนต์แมนตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ฆ่าไปเลยทีเดียวเลยนะครับ อ่าใช้เจ้านี่ฆ่าไปเลยนะครับ <laughs> เพื่อเป็นความรวดเร็วในการฆ่าไม่ต้องมาเสียเวลา
วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงข้างนวลกันอีกแล้วนะครับและแขกรับเชิญของเราวันนี้คือเด็กมียาที่ปล้นคนแก่หน้าป้ายรถเมล์นะครับ
นะฮะถึงจะ ถึงจะเสียเวลาในการดู cutscene นิดหน่อยแล้วก็ไวสุดละ ตัวไม่ตายด้วยนะฮะแต่ถ้าใช้กบมันก็คือจะตายไปเลยใช่ไหม
พี่ถามจริงนะน้องชีวิตนี้ไม่มีปัญญาทำมาหากินยังต้องปล้นคนแก่เลยเหรอน้อง
อืม
รู้ไหมว่าไม่มีใครเขาเห็น
ฟอนต์แมนก็อ้าไป
นี่นี่ดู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 นี่
อืม นะครับ
คอมเมนต์แรก
ตูมไม่ drop
อ๋อดูเหมือนว่าจะมีคนรับแรงกดดันทางสังคมไม่ไหว
นะ <laughs> ครับอ่าจะหาจะหาหน้ากากฟอนต์แมนก็ต้องมาหาตรงนี้นั่นเองเออ ประมาณนี้นะอัปเดตนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่ก็จะเป็นอของที่ทำ Squid Game นะครับหนึ่งแหละแล้วก็ของทำ อะไรนะ เลลี่อืม นะครับก็ขอให้โชคดีโชคดีกันทุกคนนะครับ drop กันง่ายๆกันเลยนะครับก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดกันตอนเย็นด้วยนะครับวันที่อ่าที่เก้า มกราคม สี่โมงเย็นนะครับก็มาร่วมสนุกมาเล่นหาของด้วยกันได้นะครับกับ map Blox Fruits นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะบ๊ายบายจ้าขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ